อ่ะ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 เอาละนะพี่ซีดวันนี้เราจะมาอะไรสักอย่าง มาเล่นเกม นี่กูต้องทำอะไรบ้างอะโอเค วันนี้เราจะมาเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรวะ อ๋อต้องยืนตรงนี้ก่อนแล้วค่อยกดปุ่มเหรออุ้ยอะไรเนี่ยโว้วเก่งแค่ไหนกันเชียวครับบอสอะฮะอ่ะอ่ะโอ้ตายแล้วเหรอโอ้นึกว่าจะเก่งโอ้นี่อะไกเซอร์แห่งเยอรมันนึกว่าจะเก่งกว่านี้น่าสมเพชชะมัดเฮ้ยปราสาททั่วไปปราสาทนี่มันก็สวยดีนะเอิ่มมีใครเอาอะไรมาบ้างมาเนี่ยโอ้โหสร้างอะไรเนี่ยเลอะเทอะนี่ทำลาย teleport มา teleport กลับได้ใช่ไหมอันนี้ล็อกเราอยู่ไหนเอออ้าวไม่มีไม่มีชื่อในแผนที่ว่ะโอ้โหอันนี้อะไรไม่รู้ถ้าเปิดใช้งานไฟนี่รับรองฆ่ากูแน่เลยวะเออในนี้มีอะไรเจ๋งๆไหมโอ้โหบัลลังก์ของไกเซอร์อ้อยอ้อยอ่ะอ้อยอ้อยอ่ะไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยนี่เอ้ยโอ้โหหนังสือโอ้โหมีอะไรบ้างนี่วังของไกเซอร์ไม่มีอะไรพิเศษเลยอะของนี่ทำลายทิ้งแม่งอือหืออะไรเนี่ยระเบิด ซี โฟ อันนี้เอ้ยดาบโอ้โหดาบสเวแฮนเดอร์อือหือดาบในตำนานไหนมีอะไรอีกโอ้โหโรงไวน์โรงเบียร์หรือเปล่านี่โอ้โหนี่แม่งของใครก็ไม่รู้มันสร้างมาเพื่ออาศัยอยู่ในวังของไกเซอร์เลยเนี่ยพวกนี้แหมแต่ว่าก็ไม่เห็นจะมีอะไรพิเศษพิโสเท่าไหร่เลยไกเซอร์มาถอด magazine ทิ้งถอด magazine ทิ้งทิ้งสิทิ้งอืมแล้วก็อ่า drum mag drum mag มันเต็มทุกอันเลยนี่หว่านี่ค่าบอสเนี่ยผมมารีวิวอาวุธของคุณยูโรเว้ยมันไม่มีอะไรมากหรอกวันเนี้ยมา teleport มา teleport กลับเออโอเคนี่ไงเราจะ warp เข้าปราสาทเมื่อไหร่ก็ได้ปราสาทนั้นเป็นของเราแล้วเอาละก็คงจะจบเพียงเท่านี้วันนี้มาแบบสั้นๆนะครับไม่มีอะไรมากมายอ่ะอืมมันก็ดูเหงาๆนิดๆนะท่านผู้เจริญทั้งหลาย Radio the yes by the glow speeding west I did you say she could go my hair อ่าอ่า Rise up the right side, this week the matter อ่าอ่าอ่าอ่ อ่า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  Spectacular Spectacular yes man โอ้ อะไรกัน พระอาทิตย์ขึ้นเหรอ โอ้โห ช่างสวยงามอะไรขนาดนี้ เออ ไฟ the new light I can say yo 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 ไฟ the new light ไฟ the new light อืออืออืมพระอาทิตย์ขึ้น สวยงามเหลือเกิน